เฮ้ย นี่เติมเงิน 100 บาทต้นๆ ได้แบบนี้เลยเหรอ นี่คือ Speed Pass ของเกม Speed Drifter นะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเติมแค่ 100 บาทเนี่ย ได้ชุดแล้วก็ได้รถแบบนี้เลยครับ แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผม ซึ่งชุดเนี่ยต้องค่อนข้างบอกว่าเท่มากๆนะครับ แล้วก็รถเนี่ย โอ้โห ยังโหด ดูรถดิ ยังโหดนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยค่อนข้าง skill ดีมากๆ เอาง่ายๆคือมันสามารถติด meta ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะตอนนี้ได้เลยนะครับ มันบอกว่า
Really, nigga?
ระยะเวลา Flying Boost แล้วก็ Landing Boost เนี่ยบวก 0.12 วินะครับ แล้วก็เมื่อใช้ Mini Boost ทุก 9 ครั้งนะครับผม ไนโตรบวก 2.5%เป็นเวลา 5 วิ และความเร็วพื้นฐานสูงสุดเนี่ยบวก 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 5 วิ skill นี่คือแบบโหดมากนะครับผม แล้วก็วิธีการอัพนะครับ เครื่องยนต์เล่นสายขวานะครับผม ระบบขับเคลื่อนสายกลางนะครับ เชื้อเพลิงไม่มีสายนะครับผม เทอร์โบสายซ้ายนะครับ แล้วก็ N-Tank สายซ้ายนะครับ นี่คือสายที่แบบว่ารถแซดแรงที่สุดแล้วนะครับผม ก็มาเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันนะครับว่าความเร็ว CWW มันจะเท่าไหร่นะครับผม ต้องบอกนะครับว่า คือรถ Star Hunter เนี่ยหลายคนรอคอยมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเป็นรถที่แบบสวยโหดเอาเรื่อง ดูดิรถอย่างเท่ CWW มาลูก 308 <laughs> นี่คือ skill รถจะไม่ติด 308.4 เดี๋ยวเราต้องรอให้ skill mini boost ติดก่อนนะครับ เพราะว่า mini boost มันต้อง 9 ครั้งใช่ป่ะ มา skill ติดนะ มา CWW เท่าไหร่ 312
Oh my God!
จะเป็นลม นี่กูรถหมื่นเพชรยังไม่ได้เท่านี้นะพูดกันตรงๆ รถหมื่นเพชรยังแบบ 310 311 เลยนะ นี่คือรถราคา 100 บาทนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปลง rank แล้วกันนะครับ แล้วก็ก่อนจะลง rank เนี่ยรู้สึกว่าวันนี้มีด่านใหม่มาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะบอก Easter egg ด่านใหม่ด้วยนะครับผมไปดูแล้วกันนะครับผม Let's go ตอนนี้เนี่ยด่านใหม่ยังไม่มีใน rank นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องสร้างห้องเอานะครับ แล้วก็เมื่อกี้รถคันนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงยังไม่ติดนะ 312 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าสัตว์เลี้ยงติด ผมบอกเลยว่ามี 315 มาดูแล้วกันว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับในสนามจริงๆ
Really, nigga?
มาไปครับ ใช้ mini boost 9 ครั้ง skill ติด 1 ครั้งนะ เอาจริง mini boost 9 ครั้งนี่คือแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าเนี่ยดูเดติดละ เพราะว่าเรากด CWW อ่ะ มันก็ 2 ครั้งแล้วนะครับ mini boost อ่ะ CWW หรือว่า WCW อ่ะ โอ้โห ตรงนี้ mini boost รัวๆ อือหือ แล้วแบบ CWW ง่ายมาก แอมวัดดิบอะไรโคตรง่ายเลยครับ ขับง่ายจริงๆว่ะ นี่คือรถ Speed Pass จริงเหรอวะ ทำไมซีซั่นนี้มันดีเกินหน้าเกินตา <laughs> เนียนกริบครับผมไป ต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปดูห้องลับแล้วกันนะครับผม ว่าห้องลับอยู่ไหนนะครับแต่ขอวิ่งรอบนี้ก่อนนะครับ มีไหลเล็กน้อย โอ้โหเนียนกริบ over drift ไปตรงนี้ ปึ๊บโอ้โห advance drift ไม่ติด แล้วดูตรงนี้ mini boost รัวๆ skill รถติดเด้งเด้งแป๊บเดียวเด้ง โอ้โหสุด จำไว้นะครับว่าเวลาที่ skill รถติดนี่คือ CWW 312 นะครับ บวกสัตว์เลี้ยงไปอีกโอ้โห320 กว่านะนั่น340 นะใช่ป่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเหยียบแท่น speed ด้วยนะครับ โอ้โห เนียนกริบเกือบ new record ด้วยนะ ช้าไปประมาณ 0.2 วินาทีนะครับผมไม่งั้นผมได้ new record นะครับนี่คือรถ Speed Pass ผมบอกเลยว่าผมไม่อาจจะเชื่อว่ารถ Speed Pass ราคา101มันจะดีขนาดนี้นะครับคือไม่ได้โม้ไว้แต่คือผมเล่นรถ A มาเยอะมากแล้วก็ รู้นะครับว่ารถ A แต่ละคันอ่ะมันขับง่ายขับยากขนาดไหนนะครับเพราะว่ารถ A ทุกคันที่ผมรีวิวเนี่ยผมอัพเต็มตลอดนะครับผมก็คันนี้ เอาเรื่องว่ะผมบอกเลยเอาเรื่องจริงๆนะครับผมมาไปดู Easter egg ครับ มาครับผม Easter egg นะครับอยู่ตรงนี้ครับผมเราเบรกนะตรงนี้เราเบรกปุ๊บ เพื่อนๆเห็นทางไหมนี่คือทางเข้าห้อง Easter egg นะครับผมขึ้นสิลูก <laughs> โอเคหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีห้องลับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็เลาะและมานะครับผม เลี้ยวมาทางนี้ นี่คือห้องลับเดี๋ยวผมจะหันหน้ารถแล้วกันนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆดูชัดๆนี่คือห้องลับ Easter egg ของด่านนี้ครับผมมันคือโรงรถที่กำลังสร้างรถไอ้นี่อยู่นะรถที่แบบว่าค่า turn สูงมากๆนะครับผมจำชื่อรถไม่ได้แล้วแต่แบบว่ารถคันนี้เนี่ยก็เข้ามาในไทยแล้วนะครับผมนี่คันนี้นะครับนี่คือห้องลับของมันนะครับผมเป็นห้องวิจัยของรถนั่นเองนะครับก็ นี่เป็น Easter egg ด่านนี้นะครับผมที่มีจุดเดียวนะรู้สึกมีจุดเดียวนะครับผมตรงนี้ไปได้ไหมตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ มีจุดเดียวนะครับผมจากที่แบบว่าผมได้สำรวจมาแล้วนะครับก็มีแค่จุดเดียวเนี่ยตรงนี้ก็ไปไม่ได้เห็นปะ นี่ก็สามารถแวะมาดู Easter egg ของด่านนี้ได้นะครับผมนี่แล้วก็ไปครับไปต่อ นี่ตรงนี้นะครับนะ ไปลง rank กันจริงๆดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับรถ Star Hunter นะครับเอาเลยครับมาลง rank แล้วนะครับผมก็ด่านแรกครับด่าน Sand of Time นะครับ เอาจริงด่านนี้เนี่ยก็ใช้ mini boost เยอะนะคือรถคันนี้ต้องใช้ mini boost บ่อยๆนะครับเพราะว่า skill รถมันจะติดทุกๆ mini boost ครั้งที่9นะครับ แล้วบอกเลยว่าแรงจัดๆนะผมบอกเลยว่าแรงมากนะครับผม ไปลุยครับ ออกตัว mini boost 2ครั้งเก็บ nitro อีก โอ้โหแล้วผมไม่ได้ใช้ nitro อ่ะเมื่อกี้นะครับเซ็งแต่ไม่เป็นไรครั้งนี้นะ skill รถติดไม่ติดที่หรอ skill รถติด312โอ้โห ผมบอกเลยว่าในเกมแล้วตอนนี้เนี่ยรถที่สามารถทำความเร็วได้312เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ แล้วดูดิบน map คือทิ้งห่าง ห่างแบบห่างเลย เดี๋ยวตรงนี้ใช้ mini boost เยอะๆ skill รถติดนะบอกเลยว่าแรงมาก นี่ไง skill รถติด โอ้โห ยังไงครับเร็วเร็วจัดจัด ไปครับผม skill รถติดครับบวก5กิโลเมตร ไป โอ้โห อุ้ยเกือบ new record ป่ะเนี่ย new record เหรอผมบอกเลยนะนี่คือผมขับพลาดเยอะด้วยนะ เพื่อถ้าจะเพื่อสังเกตดีๆผมขับพลาดเยอะด้วยนะครับ และ new record เนี่ยนะ งงเต็กครับผมผมบอกเลยว่ารถคันนี้คือ ของจริงของจริงเลยคันนี้คือของจริงมากเลยครับผมแรงมากจริงๆต้องยอมรับเลยครับ นี่ Diamond 3มันเพิ่ง re-rank ไงนะครับผม มาครับผม Star Hunter เฮ้ยมีหลายนิดนึงมีหลายนิดนึงให้นำไปก่อนเลย ให้นำไปก่อนเลย ผมบอกเลยว่า skill ผมรถโอ้ย skill รถผมติดเมื่อไหร่ ผมตามทันทันทีเห็นไหม โอ้โหแล้วตรงนี้ mini boost อย่างเยอะโอ้โหกดรัวๆโอ้โห บอกเลยว่า mini boost ครบ9ครั้งรถพี่แรงทันทีครับ ไอโยโย่พลาด แต่แบบว่าเมื่อกี้นี่คือตอนแรกผมตามอยู่นะ แล้วพอ skill ติดนี่คือ ทันทันทีเลยนะครับ โอ้โหแล้วผมติดอะไรนักหนาวะเนี่ยอ่ะเอาใหม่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 ตั้งสตินะกินนะ โอ้ยที่2ตามเรามาติดเลยว่ะ ผมบอกเลยว่าอย่าให้ผม skill รถติดนะทุกอย่างมันก็จะห่างทันที skill รถติดยังไงห่างบน map ไม่ห่างว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันจี้ว่ะ ก็มาดิครับ มาดิครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่พลาดตรงนี้ผมไม่พลาดแล้วนะ เป็นไงเป็นไง ผมบอกเลยว่าผมใช้ mini boost รัวๆเพราะว่ารถคันนี้มันสาย mini boost จัดๆ เรียบร้อยโอ้โห ตอนแรกที่2ตามผมอยู่ตอนนี้เพิ่งเข้าเส้นชัยอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่า skill รถ ของกูแรงมาก <laughs> คือแบบ skill มันแรงจริงครับผมบอกเลยว่ามันแรงจริงเพราะว่าเมื่อกี้นี่ตอนแรกผมตามอยู่ที่3ใช่ปะพอ skill รถติดคือ ทันเลยนะครับผม เอาเลยครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรถ Star Hunter Speed Pass เติมเงินแค่100ต้นๆนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นหนึ่งในรถที่ผมชอบมากๆนะครับเนื่องจากว่า skill เนี่ยมันค่อนข้างได้เปรียบและถ้าสมมุติบวก skill สัตว์เลี้ยงเหยี่ยวตอนที่แบบกระโดดกลางอากาศอีกอะบวกประมาณ 2-3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ ถ้า skill รถติดคือ315นะครับ คือโหดมากนะครับผมก็ ใครไม่เติมผมแนะนำเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ยรถ Speed Pass คันนี้คือโหดจริงๆโหดกว่าซีซั่นก่อนๆเยอะมากนะครับผมก็ใครที่แบบว่าบ่นว่าแบบโอ้โหไม่มีรถดีๆเลยว่ะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผมก็ซื้อแล้วเนี่ยจะเห็นความแตกต่างหรือว่ารถมันแรงจริงๆนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ